วันนี้ก็นะพบกับเรา
นะ นะ
<laughs> สองหนุ่มครับผมวันนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคน
สองหนุ่มสี่ลูก
ไป สีลูกที่ไหน <laughs> วันนี้นะครับผม จะพาทุกคนนะครับผมไปทำบุญนะครับผมเรามาทำที่เชียงใหม่นะครับผมรอบนี้นี่แบบ น่าจะได้บุญเยอะๆครับผม นะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วก็จะนี่ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าความแตกต่างจากบนดอย กับในเมืองเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมงานทอดกฐินนะครับผม
ว้า มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยทางตังก่อนวะ
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 12
โอเคเดี๋ยวทุกคนไปดูกันนะครับผมว่าความแตกต่าง การงานทอดกฐินเนี่ยจากบนดอยกับในเมืองเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะครับผม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะลงไปนะครับผมลงไปดูกันนะครับผมว่าความแตกต่าง งานทอดกฐินเนี่ยความแตกต่างจาก บนในเมืองกับบนดอยเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาเรียนรู้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูครับนี่คือวัดนะครับผม คนก็มา เยอะอยู่นะแต่เราต้อง save ตัวเองไว้นะครับผมติด เจล ไปแล้วก็ใส่แม็กหนาๆนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือแบบเขาก็เริ่มพิธีแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือ9 โมงเช้านะครับผม9 โมงครึ่งๆนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เริ่มพิธีกันแล้วนะครับผมต่อไปก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแตกต่างยังไงคือ ที่บ้านผมเนี่ยมันไม่มีแบบนี้นะครับผมดูแล้วมันแตกต่างเลยแหละครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ คนเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่แบบโรคระบาดนะครับผม ที่บ้านเนี่ยจะเป็นกลองอีกแบบหนึ่งแต่ที่เนี่ยจะเป็นกลองยาวนะครับผม จากที่เราเดินมาได้มาประมาณสักพักหนึ่งนะครับผมก็ ความแตกต่างก็คือไม่มีการร้องเพลงนะครับผมที่เรา เดินรอบๆรอบวัดนะครับผมมันไม่มีการร้องเพลงนะครับผมก็คือความแตกต่างก็คือมันจะ อีกแบบหนึ่งนะครับผมมันส่วนใหญ่ก็จะได้ยินแต่เสียงชุดกลองยาวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ความแตกต่างที่เราเจอก็คือ ไม่มีการนำเพลงมาร้องนะครับผม